สวัสดีครับ พบกับ SuriSofiaStory ในช่วง แกะของเล่น ซึ่งเป็นช่วงที่เราจะนำเอาของเล่นของสะสม ทั้งใหม่และเก่ามารีวิวให้ชมกัน สำหรับของเล่นของสะสมที่เราจะนำมารีวิวกันในวันนี้ ก็คือ Superman ในเวอร์ชั่นของเฮนรี่คาวิลจากภาพยนตร์เรื่อง Man of Steel สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาชมคลิปของเราเป็นครั้งแรก ก็สามารถเข้าไปกดติดตามพวกเรากันได้ที่ช่อง SuriSofiaStory เพื่อที่จะได้ไม่พลาดการรีวิวของเล่นของสะสมแบบนี้ Superman เวอร์ชันเฮนรี่คาวิลจากภาพยนตร์เรื่อง Man of Steel หรือ เอ็ม เอ็ม เอส สองศูนย์ศูนย์ ผลิตและออกจำหน่ายเมื่อปี สองพันสิบสี่ เดี๋ยวเรามาเปิดกล่องดูกันเลย เมื่อเปิดออกมาก็จะพบกับโมเดลฟิกเกอร์และอุปกรณ์จาก เอ็ม เอ็ม เอส สองศูนย์ศูนย์ Superman Man of Steel มาดูกันที่โมเดลฟิกเกอร์กันก่อนเลย ในส่วนหัวก็ปั้นหัวของเฮนรี่คาวิลได้เหมือนพอสมควร ในส่วนของชุดก็จะเป็นชุดยางที่หุ้มอยู่ในบอดี้ล่ำบึกแบบนี้ ตรงกลางชุดก็จะมีโลโก้ของตัว S ส่วนสีของชุดก็จะออกเป็นโทนสีน้ำเงินเข้ม ซึ่งก็เป็นชุด Superman ชุดแรกเลยที่ไม่มีกางเกงในอยู่ข้างนอก ส่วนของรองเท้าและผ้าคลุมก็ยังคงเป็นโทนสีแดงเหมือนเดิม เมื่อเปิดผ้าคลุมออกมาเราก็จะมองเห็นรอยตะเข็บเย็บของชุดที่อยู่ตรงด้านหลัง ในส่วนของผ้าคลุมก็จะเริ่มมีสีน้ำเงินจากชุดสูทติดอยู่ เนื่องจากชุดตัวนี้เริ่มมีอาการเหนียว เนื่องจากมีอายุที่นานแล้วนั่นเอง ในเรื่องของจุดต่อจุดขยับก็ทำได้ดี แต่ว่าให้ระมัดระวังในเรื่องของการดัดท่า หากเราดัดแรงมากเกินไปอาจจะทำให้ชุดย่นได้ แล้วไม่กลับคืนสู่สภาพเดิมอีกเลย มาดูอุปกรณ์เสริมกันบ้าง ซึ่งก็จะมี Kryptonian Command Key แถมมาให้ถึง สอง อัน ซึ่งมีทั้งแบบ หนึ่งทับหก สเกล และ หนึ่งต่อหนึ่ง สเกล เลย มีชุดมือและจอยสำรอง และพิเศษสำหรับเวอร์ชันนี้จะมีฐานโลโก้รูป Superman ซึ่งเป็นฐานโลโก้ที่ใหญ่เอามากๆ ซึ่งข้อเสียของฐานที่ใหญ่ๆแบบนี้ก็คือเราไม่สามารถเอาโมเดลฟิกเกอร์ตัวอื่นมายืนเคียงข้างได้ เพราะว่าแค่ฐานก็กินพื้นที่ไปเยอะเหลือเกิน โอเคเมื่อรีวิวเรียบร้อย เดี๋ยวเราเอา Superman ไปโชว์กันเลยสำหรับใครที่ต้องการเก็บโมเดลฟิกเกอร์จากภาพยนตร์เรื่อง Man of Steel ให้ครบ ทาง Hot Toys ก็ยังผลิต General Zod และ Jor-El มาให้เก็บสะสมกันอีกด้วย ซึ่งยังพอหาซื้อในตลาดได้ไม่ยากเกินไป และราคาก็ไม่แพงด้วย เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ Superman ในเวอร์ชั่นของเฮนรี่คาวิลจาก Man of Steel สำหรับใครที่ชื่นชอบโมเดลจาก Superman ห้ามพลาดตัวนี้เลยเด็ดขาดสำหรับคลิปหน้าเราจะนำของเล่นของสะสมตัวไหนมารีวิวให้ชมกันอีกนั้น ก็อย่าลืมกดติดตามเข้าไปดูได้ในช่อง SuriSofiaStory สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ